การพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนสันมะค่าบกน้อยสามัคคี ประจำปีการศึกษา 2563 ด้านครู นางสาวรัตนาทิ้งแสน ครูผู้พัฒนาห้องเรียนคุณภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และ 6 ซึ่งมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดการเรียนการสอนผ่านระบบ DLTV และบันทึกผลหลังสอนอย่างเป็นปัจจุบัน มีการจัดทำสื่อนวัตกรรม เพื่อนำมาพัฒนาผู้เรียน รวมทั้งวิจัยเพื่อพัฒนาแก้ปัญหานักเรียนรายบุคคล และทั้งชั้นเรียน ทั้งนี้ส่งผลให้ครูผู้พัฒนาห้องเรียนคุณภาพ ซึ่งเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน ในปีการศึกษา 2562 ที่ผ่านมา มีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข และรางวัลครูที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านนักเรียน เนื่องจากนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และ 6 เป็นคณะกรรมการสภานักเรียน และเป็นนักเรียนแกนนำในการจัดทำโครงงานคุณธรรม เงียบๆหน่อยค่อยๆรับประทาน ดังนั้นเมื่อโรงเรียนจัดกิจกรรมต่างๆ คณะกรรมการสภานักเรียนจะเป็นผู้จัดเตรียมสถานที่ ล้างถาดอาหารกลางวัน บริการแจกนมให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น นำสวดมนต์ประจำสัปดาห์ รวมทั้งช่วยเหลือดูแลทำความสะอาดพื้นที่รอบๆบริเวณโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้นักเรียนแกนนำได้รับรางวัลจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงงานคุณธรรม เงียบๆหน่อยค่อยๆรับประทาน รางวัลศีลห้า Smart School และรางวัลพัฒนาคุณภาพนักเรียนด้วย 7 กิจวัตรความดี จากบ้านแสงสว่าง ครอบครัวอบอุ่นแห่งประเทศไทย ด้านผู้บริหาร นางสาวอรุโณทัยชัยมงคล ผู้อำนวยการโรงเรียนสันมะค่าบกน้อยสามัคคี บริหารโดยใช้หลักคุณธรรมจริยธรรม เป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน ต่อผู้ใต้บังคับบัญชา มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครอง ให้ความร่วมมือกับชุมชน สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ให้กำลังใจ แนะนำ ช่วยเหลือ แก้ไขปัญหา สามารถบริหารงานสี่ด้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้โรงเรียนสันมะค่าบกน้อยสามัคคี มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ และผลการทดสอบทางการศึกษาระดับขั้นพื้นฐานสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา และโรงเรียนระดับ 3-4 ในแคมเปญศีล 5 Smart School ประจำปีการศึกษา 2563 ด้านผู้สนับสนุน ในปีการศึกษา 2563 นี้ ได้มีหน่วยงานและภาคส่วนต่างๆ ได้เข้ามามีส่วนร่วม สนับสนุนงบประมาณ สื่อ วัสดุอุปกรณ์ และสิ่งของ รวมทั้งมีส่วนร่วมพัฒนาและแก้ไขปัญหาโรงเรียน อาทิเช่น บริษัทสยามมิชลิน บริษัทไทยมาลายากลาส บริษัทไทยเบเวอเรจแคน พระคุณเจ้า และผู้ปกครอง ได้มาสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์สิ่งของ รวมถึงโครงการต่อเติมกันสาดโรงเรียน โดยฝ่ายปกครองและจิตอาสาตำบลบัวลอย โครงการพี่ปันปั้นน้อง มอบทุนการศึกษาเรียนดี ขาดแคลนทุนทรัพย์ โครงการห้องน้ำสำหรับนักเรียนประถมวัย โดยมูลนิธิพระราหู นำโดยดร.หิมาลัยผิวพันธ์ และองค์การบริหารส่วนตำบลบัวลอย ที่ได้ให้ความช่วยเหลือสนับสนุน ด้านการปรับปรุงภูมิทัศน์และบริการอื่นๆเสมอมา กายภาพด้านห้องเรียน ในการจัดห้องเรียน มีองค์ประกอบต่อไปนี้ ป้ายชื่อครู สมาชิกเพื่อนร่วมชั้น ที่เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ป้ายแสดงสถิติการมาเรียนของนักเรียน ป้ายแสดงข้อตกลงของห้องเรียน ป้ายนิเทศที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ การเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน สัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์จัดวางอย่างถูกต้อง ตารางสอน ตารางเรียนที่เป็นปัจจุบัน มุมแสดงผลงานของนักเรียนที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน มุมส่งเสริมรักการอ่านที่เหมาะสมมีบรรยากาศที่สร้างแรงจูงใจในการอ่าน มุมสำหรับวาง แขวนแก้วน้ำแปรงสีฟันของนักเรียนทุกคน สื่อ ICT อุปกรณ์การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหน่วย หรือแผนการจัดการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน พื้นห้องเพดาน ฝาผนังห้องสะอาด ไม่มีหยากไย่ฝุ่นละออง แสงสว่างเพียงพอ และระเบียงหน้าห้องสะอาดเรียบร้อย